สวัสดีครับทุกคนพบกับเพจสวนสวยในบ้านและไม้ฟอกอากาศอีกครั้งนะครับ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการปลูกต้นไม้นะครับปลูกยังไงก็ตายนะครับ แม้แต่ปลูกพลูด่างก็ยังตายนะครับ มีคนเขาบอกว่าเป็นคนมือร้อนนะครับปลูกต้นไม้ไม่ขึ้นนะปลูกต้นง่ายๆอย่างพลูด่างก็ยังตายนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา เคลียร์ปัญหาตรงนี้ออกให้หมดให้กับทุกคนนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าอุปกรณ์ในการปลูกต้นไม้มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ส่วนผสมในการปลูกต้นไม้นะครับมีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกนะครับก็จะเป็นดินนะครับเราจะใช้เป็นดินถุงนะครับจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับนะเป็นดินถุงธรรมดานี่แหละครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็น มะพร้าวสับนะครับอันนี้คือสำคัญมากนะครับมะพร้าวสับเนี่ยสำคัญมากนะครับทุกคนเพราะว่ามะพร้าวสับเนี่ยจะช่วยในการ ไม่ทำให้ดินมันแน่นนะครับช่วยให้ดินที่ปลูกในกระถางเนี่ยสามารถระบายน้ำได้ดีนะครับนะมะพร้าวสับนะครับเราต้องทำการแช่น้ำแล้วนะฮะอย่างน้อย2คืนนะครับก่อนนำมาใช้นะครับ ต่อมานะครับนะตัวเสริมนะครับก็จะเป็นปุ๋ยออสโมโคสนะครับสูตรเสมอนะครับ13 13 13นะครับนะตัวนี้จะมีธาตุโพแทสเซียมฟอสฟอรัสนะฮะไนโตรเจนนะครับช่วยบำรุงต้นไม้ของเรานะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นตัวสตาร์เกิลจีนะครับสตาร์เกิลจีเนี่ยที่ผมใช้อยู่นะครับจะช่วยในการป้องกันมดแมลงนะหรือว่าตัวไรอะไรต่างๆนะครับขึ้นมาในกระถางของเรานะครับป้องกันไม่ให้เข้ามาดูดน้ำเลี้ยงที่รากของต้นไม้ของเราในกระถางนะครับอันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จำเป็นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นกระถางนะครับกระถางเนี่ยก็มีหลากหลายขนาดนะครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับก็เราก็เลือกดูให้เหมาะสมกับต้นไม้ของเรานะครับต่อมานะครับเรามาดูขั้นตอนในการผสมดินนะครับอัตราส่วนในการผสมดินในกระถางของผมนะครับสูตรของผมเองผมจะใช้อัตราส่วนก็คือมะพร้าวสับ 100% นะครับ เราจะใช้ดินประมาณ 30% นะครับไม่ได้ใช้เต็มนะครับ1ต่อ1นะครับมะพร้าวสับเราใช้1ส่วนดินก็คือ 30% นะครับ ใส่ลงไปนะ แล้วก็ผสมเข้าด้วยกันนะครับสำหรับมือใหม่นะครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับในการปลูกนะฮะ ปลูกยังไงก็รอดครับนะคอนเซปต์นี้คือปลูกยังไงก็รอดนะครับขั้นตอนต่อมานะครับเราก็เลือกกระถางนะครับเลือกกระถางให้เหมาะสมกับต้นไม้นะครับนะเราก็จะใช้ต้นราชินีหินอ่อนนะครับในการปลูกใส่กระถางที่ใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าต้นนี้เขาเริ่มจะเลื้อยแล้วนะครับแล้วก็กระถางของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะขยับเขาขึ้นนะคะให้เป็นกระถางที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเราจะใส่มะพร้าวสับรองที่ก้นกระถางนะครับในการใส่มะพร้าวสับรองที่ก้นกระถางเนี่ยก็คือ1ช่วยนะฮะช่วยให้เราประหยัดดินด้วยนะครับก็คือเราไม่จำเป็นต้องใส่ดินให้เยอะนะฮะเพราะว่าเรามีมะพร้าวสับรองนะฮะแล้วก็เซฟเรื่องดินของเราด้วย2นะครับก็คือปิดรูระบายนะปิดรูระบายก้นกระถางนะครับแต่ในการปิดตรงเนี้ยมะพร้าวสับเนี่ยก็ยังน้ำก็ยังสามารถผ่านไปที่มะพร้าวสับได้นะครับก็จะทำให้ ดินเนี่ยไม่แน่นนะครับ กระถางไม่แน่นก็สามารถระบายน้ำได้ดีนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ใช้ดินที่เราผสมไว้แล้วนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ลงไปในกระถางนะครับ แล้วก็ โรยด้วยสตาร์เกิลจีนะครับ ป้องกันมดแมลงนะครับนะฮะโรยลงไปอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยปุ๋ยออสโมโคสนะครับ สูตรเสมอนะครับ 13 13 ใส่ลงไป จากนั้นเราก็เอาต้นไม้ของเรานะครับ ที่จะเปลี่ยนกระถางใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยดินนะครับ ดินที่เราผสมไว้แล้วนะฮะใส่ลงไป เสร็จแล้วครับทุกคนนี่ก็เป็นขั้นตอนการปลูกนะครับ ต้นไม้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ หลังจากที่เราปลูกต้นไม้เสร็จทุกครั้งนะครับ ต้องรดน้ำนะครับ ต้องรดน้ำนะต้องรดน้ำทันทีนะครับ น้ำระบายออกที่ก้นกระถางนะครับ ได้สะดวกนะครับนะดินโป่งนะฮะ นะครับง่ายๆครับขั้นตอนการปลูกนะครับ แล้วก็ในการดูแลรดน้ำต้นพลูด่างนะครับ เราจะรดวันเว้นวันก็ได้นะครับ หรือว่า 3 วันรดครั้งก็ได้นะฮะ ซึ่งปกติของผมเนี่ยก็ประมาณ 3 วันนะครับในการรดน้ำเขานะครับ แต่ถ้าอากาศร้อนนะครับมากเกินไปนะฮะเราก็สามารถรดน้ำเขาได้ทุกวันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ง่ายไหมครับนะไม่มีนะครับมือร้อนนะครับ ปลูกต้นไม้แล้วตายนะครับ เพียงเราแค่ไม่รู้ขั้นตอนในการปลูกวิธีการดูแลต้นไม้นะครับนะ ใครที่ทำตามคลิปนี้นะครับนะสามารถไปปลูกต้นไม้รอดนะฮะปลูกยังไงก็รอดนะครับสำหรับการปลูกต้นไม้ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ